ตอนที่ 103 ต่อสู้กับชีวิตหรือเส้นทางความตาย ภายในห้อง หลังเฟิง เด็กน้อยคุณเป็นคนที่พิเศษที่สุดจากโลก คุณผ่านการทดสอบที่ซ่อนอยู่หลายครั้งแล้ว อยากมีชีวิตหรือจะเลือกเส้นทางแห่งความตาย ถ้าคุณผ่านการทดสอบแล้วมีชีวิตอยู่ คุณจะกลายเป็นผู้นำของเหล่ามนุษย์ คุณจะมีโอกาสที่จะกลายเป็นมหาอำนาจในจักรวาล และจะมีโอกาสไปถึงระดับครู ถึงระดับอาจารย์เลยเหรอ หลัวเฟิงตกใจ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่นั้น เป็นหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลอันกว้างใหญ่ และมีเพียงผู้ก่อตั้งโดโจขวานยักษ์ในพันธมิตรฮองเท่านั้นที่สามารถจับคู่เขาได้ นี่คือสิ่งที่เขาพูดเป็นการส่วนตัว ปูติเน้นย้ำ แน่นอนมันก็แค่ความเป็นไปได้สิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกฎหรือการฝึกฝน เทคนิคและอื่นๆล้วนขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเช่นเดียวกับรุ่นน้องของฉันหัวหน้าเผ่าเหยียนเฉินแม้หลังจากฝึกฝนมาหลายล้านล้านปี เขายังอ่อนแอกว่าอาจารย์ หลัวเฟิงพยักหน้า อันที่จริงผู้นำของเผ่าเหยียนเฉินผู้เป็นพลังในจักรวาลเพียงลำพัง และสามารถทำให้มนุษยชาติไม่กล้าท้าทายเขาได้ ชีวิตสุดท้ายหรือเส้นทางความตายมันคืออะไร หลัวเฟิงถาม ผู้ตีพูดเบาๆภารกิจ ความท้าทายสุดท้ายคือทำให้หอคอยดวงดาวจำคุณเป็นเจ้าของได้ สตาร์ทาวเวอร์จำฉันเป็นเจ้าของได้ไหม ร่างกายของหลัวเฟิงสั่น กระบวนการทำให้สมบัตินี้รู้จักเจ้าของคือการต่อสู้เพื่อชีวิตหรือความตาย อาจารย์มีความเชี่ยวชาญอย่างมากในการสร้างสมบัติ สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนั้นเก่งในเรื่องต่างๆ แม้ว่าครูจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับผู้ก่อตั้งขวานยักษ์ได้ในบางเรื่อง ในแง่ขององค์การสร้างขุมทรัพย์เขาก็เก่งที่สุดอย่างแน่นอน ผูติอุทานออกมา จักรวาลอันกว้างใหญ่มีสมบัติที่ซ่อนอยู่มากมาย และแม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่กล้าพูดว่าพวกเขาได้เห็นและรู้ทุกอย่างแล้ว หอคอยดวงดาวนี้เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นโดยบังเอิญภายในพื้นที่ลับพิเศษในตอนนั้น เมื่อมันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์มันโต้ตอบกับแสงสีทองแบบพิเศษดังนั้นจึงสร้างหอคอยดาวในปัจจุบันนี้ทำให้มันแตกต่างจากความคิดแรกเริ่มที่เขาจินตนาการไว้ แต่เขาตระหนักว่ามันยากเกินไปที่จะปล่อยให้มันค้นหาเจ้าของและรู้จักเจ้าของ ผู้ตีกล่าวว่าหอคอยดวงดาวถือเป็นหนึ่งในขุมทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลและเปรียบได้กับสมบัติของครูกระบวนการในการจดจำเจ้าของนั้นรุนแรงมาก รุนแรง หลัวเฟิงจองมอง ผู้ตีมองลงมาที่หลัวเฟิงใช่ยิ่งวิญญาณของผู้รับเลือกแข็งแกร่งเท่าไรกระบวนการก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นนานมาแล้วครูได้ค้นหาท่ามกลางนักรบหลายหมื่นคนตั้งแต่ผู้ครองดาวหรือผู้เป็นอมตะไปจนถึงอัศวินและอื่นๆที่จะลองแต่นักรบทั้งหมดที่พยายามล้มเหลวและเสียชีวิต สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่นี้โชคร้ายจริงๆหลัวเฟิงคิดสุ่มให้นักรบกลุ่มหนึ่งทำการทดลองแม้แต่อัศวินก็เหมือนกับหนูทดลองสำหรับเขา ผ่านการลองผิดลองถูกครูอนุมานว่ายังคงมีโอกาสสำหรับขุนนางและเหล่าอมตะแต่อัศวินหรือสูงกว่านั้นไม่มีโอกาสเลย กระบวนการทดสอบจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นด้วยเหตุนี้ครูจึงหล่อเลี้ยงเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้เติบโตอย่างรวดเร็วในสภาพจิตใจผู้ตีกล่าวว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ผู้ครองดินแดนระดับ9และคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในประวัติศาสตร์ในบรรดาผู้สมัคร2คนก่อนหน้านี้คนหนึ่งเป็นผู้ครองดาวและอีกคนหนึ่งเป็นอมตะและทั้งคู่ก็มีสถานะทางจิตในระดับสูงอย่างไรก็ตามทั้งคู่ยังคงล้มเหลว หลัวเฟิงมองไปที่เขาวิสัยทัศน์ของผู้ตีนี้ได้เห็นผ่านทุกสิ่ง ข้าสามารถเห็นวิญญาณของเจ้าได้อย่างง่ายดายสมบัติที่คุณพึ่งพาเพื่ออำพรางพลังงานชีวิตของคุณอาจหลอกอัศวินได้แต่คุณไม่สามารถหลอกปรมาจารย์จักรวาลได้ผู้ตียิ้ม หลัวเฟิงตระหนักในตอนนั้นว่าผู้นำเมืองที่วุ่นวายในยุคแรกเริ่มมองเห็นผ่านเขาได้ง่ายเช่นกันโดยรู้ว่าเขามีร่างกายอื่นและอื่นๆและปูติผู้นี้อ่อนแอกว่าผู้นำเมืองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เขายังคงเป็นปรมาจารย์จักรวาลฉันรู้เรื่องร่างกายอื่นๆของนายด้วยอย่างไรก็ตามในขณะที่กระบวนการเริ่มต้นทดสอบขึ้นคุณจะไม่สามารถออกไปได้แม้ว่าครูผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลครั้งแรกของคุณจะปรากฏตัวเขาก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ปูติเน้นย้ำแม้ว่าเขาจะมีพลังมากและถือว่าอยู่ยงคงกระพันภายในเอกภพยุคแรกอย่างไรก็ตามในจักรวาลจริงและในหอคอยดวงดาวเขาไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย ในขณะที่กระบวนการเริ่มต้นขึ้นไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ ช่วงเวลาที่คุณล้มเหลวพลังใจและจิตวิญญาณของคุณจะพังทลายลงอย่างสมบูรณ์และคุณจะต้องตายปูติเน้นย้ำแม้ว่าครูของคุณสามารถย้อนเวลาเพื่อชุบชีวิตคุณได้แต่เขาไม่สามารถฟื้นความทรงจำใดๆได้เกี่ยวกับคู่มือ9เล่มได้คุณไม่สามารถฟื้นคืนชีพพร้อมกับคู่มือนั้นได้มันเป็นสิ่งที่จักรวาลไม่อนุญาต ทันทีที่คุณตายแม้ว่าคุณจะฟื้นคืนชีพแต่คู่มือ9เล่มก็จะหายไปและวิวัฒนาการที่คุณได้รับจากมันจะหายไปด้วยแม้ว่าคุณจะได้รับชุดเกราะแม่ทัพและราชาอีกครั้งคุณก็จะไม่มีทางใช้มันได้เลยสรุปแล้วคุณจะเสียสิทธิ์ในการเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ หลัวเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆถ้าเขาสูญเสียทั้งหมดนี้ความแข็งแกร่งของเขาจะลดลงอย่างมาก ดังก้องดวงดาวที่ถูกผนึกนับไม่ถ้วนก็สั่นสะเทือนไปทั่วศาลเจ้า เริ่มแล้ว ผู่ตีหันไปที่ศูนย์กลางของศาลเจ้า กระบวนการกำลังจะเริ่มต้น สตาร์ทาวเวอร์เป็นสมบัติของผู้นำเผ่ามนุษย์โลกสมควรได้รับ ซิ่วแสงส่องลงมาจากด้านบนศาลเจ้ามารวมกันที่ศูนย์ ดวงไฟจำนวนนับไม่ถ้วนส่องที่จุดเดียว ก่อตัวเป็นคริสตัลโปร่งแสงและส่องประกายด้วยด้ายสีทองอยู่ข้างใน หลัวเฟิง ผู่ตีหันกลับมา ผู้รับเลือกคนแรกอดทนมา 2,600 ปีก่อนล้มคนที่สองเดินต่อไปถึง 3,300 ปีฉันหวังว่าคุณจะสามารถอยู่รอดได้ หลัวเฟิงหันไปมองคริสตัลโอกาสที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเขา กระบวนการทั้งหมดนี้เป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเขา ถ้าเขาล้มเหลวแม้ว่าผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลในยุคแรกจะฟื้นขึ้นมา เขาก็จะสูญเสียทุกอย่างเกี่ยวกับคู่มือ9เล่ม เขาจะเป็นเพียงอัจฉริยะโดยปราศจากการเผชิญหน้าพิเศษของเขา เขาจะอ่อนแอกว่าเมื่อก่อนมากและความเคารพของผู้นำเมืองที่มีต่อเขาจะลดลงอย่างแน่นอน คงจะโชคดีถ้าเขาสามารถเป็นอัศวินได้ และอัศวิน ในสายตาของสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เป็นเพียงมดตัวน้อย ถ้าเขาทำสำเร็จ การเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์โลกจะทำให้เขามีโอกาสกลายเป็นมหาอำนาจในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เขาจะมีโอกาสที่จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จ ฉันต้องทำให้สำเร็จ หลัวเฟิงคำราม อาจารย์ครับ เฮฟวี่แอโร่สื่อสารทางจิตใจกับเขา ฉันเพิ่งหนีออกมาฉันจะเตือน ชูหอวู่เกี่ยวกับเทียนเฉินแล้วแต่เขาก็ถูกล้อมฆ่าโดยค่ายปีศาจในที่สุด ท่านอาจารย์คุณอยู่ที่ไหนฉันรู้สึกถึงตำแหน่งของคุณแต่ฉันเข้าไปไม่ได้ ชูหอวู่ล้มลง หลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมา เทียนเฉิน ฉันจะต้องฆ่าคุณเฮฟวี่แอโร่ทิ้งหอคอยดวงดาวไว้ก่อนและแม้แต่ในสงครามนอกพื้นที่ห้ามออกไปปรากฏตัวรอฉันอย่างอดทนจนกว่าฉันจะติดต่อคุณผ่านจักรวาลเสมือนจริง หลัวเฟิงสั่งเขาได้ให้อุปกรณ์เครือข่ายจักรวาลเสมือนที่ไม่ระบุชื่อแก่เขาก่อนหน้านี้มาก ครับหัวหน้า หลัวเฟิงเจ้าต้องเข้มแข็งเนื่องจากกระบวนการนั้นเจ็บปวดและยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อผู้สมัครทั้งสองได้พิสูจน์มาแล้วในอดีตว่า 3,300 ปีที่ผ่านมายังไม่เพียงพอ ปูติมองไปที่เขา หลัวเฟิงพยักหน้า ข้าเทียนเฉิน เขาต้องผ่านการพิจารณาคดีนี้ก่อน ถ้าเขาล้มเหลวและตายลูกน้องของเขาเองจะต้องตายไปพร้อมกับเขา แม้ว่าเขาจะฟื้นคืนชีพ โดยปราศจากชุดนายพลและชุดเกราะของราชา มันก็ยากที่จะจัดการกับเทียนเชน ฉันต้องรอดจากสิ่งนี้ หลัวเฟิงคิด งั้นก็เริ่ม ปูตีเน้นและชี้ไปที่หลัวเฟิงเบาๆทันใดนั้นคริสตัลที่ดูเหมือนปกติไม่มีพลังงานหรือแรงกดดันใดๆพุ่งเข้ามาหาเขาเมื่อมันสัมผัสหลัวเฟิงแต่หลัวเฟิงไม่รู้สึกว่ามันเข้ามาทางในจิตใจเลย ทันทีที่คริสตัลสัมผัสกับแกนกลางของเขา แกนหลักของเขาที่ซ่อนอยู่ภายในวงแหวนโลกของเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แม้แต่ร่างกายของโมชาและวิญญาณของสัตว์อสูรเขาทองก็สั่นคลอน เหมือนกับว่ามีคนควบคุมวิญญาณในร่างมนุษย์ของเขา วิญญาณมี3ส่วนแต่แกนหลักเป็นศูนย์กลางของมัน นอกจากนี้จิตสำนึกของเขายังสามารถสลับไปมาระหว่างทั้งสามได้อย่างง่ายดาย แม้ร่างหนึ่งจะถูกทำลายไปก็ไม่เป็นไร ทันทีที่วิญญาณของเขาถูกยึดครองและเขากลายเป็นทาส ร่างกายที่เหลือก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน เมื่อคริสตัลหลอมรวมเข้ากับตัวเขา มันก็ส่งผลต่อแกนหลักทันทีที่เขาล้มเหลวแกนหลักจะพังทลาย ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ เขาบอกไม่ใช่หรือว่าเจ็บมากและคงอยู่ได้นาน หลัวเฟิงนั่งไขว่ห้างและอยากรู้อยากเห็น ดังก้อง ในทันทีนั้น ความเจ็บปวดที่น่าสยดสยองอย่างไม่น่าเชื่อนั้นได้โจมตีร่างกายทั้งสามและแกนหลักของเขาในทันที รู้สึกเหมือนสัตว์ร้ายกำลังพยายามคลานออกมาจากจิตวิญญาณของเขา ผู่ตีนั่งไขว่ห้างภายในศาลเจ้าเครายาวสีม่วงของเขาพลิ้วไหวตามสายลม เมื่อมองไปที่ขาไขว้หลัวเฟิงที่สั่นสะท้านจากความเจ็บปวดเขาคิดว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หวังว่าผู้รับเลือกคนที่สามนี้จะผ่านมันไปได้ มีครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาที่หลัวเฟิงต้องหลอมวิญญาณของพวกเขาเพื่อต่อสู้กับสัตว์ร้ายเขาสีทอง นั่นคือตอนที่เขาได้ครอบครองสัตว์เขาทอง นั่นคือตอนที่ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และตั้งแต่นั้นมานี่เป็นครั้งที่สองทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ ภายในกระแสพลังงานมากมาย สิ่งมีชีวิตที่สูงกว่า 90,000 กิโลเมตร เรืองแสงสีดำเขานั่งไขว่ห้างบนยอดเขาผู้เฒ่าผู้นี้มีเขาโปร่งแสงเป็นประกาย เสียงของเขาดังขึ้น อาจารย์เมื่องอตัวข้าบังเอิญไปร่วมรบกับพวกมนุษย์โดยไม่ได้ตั้งใจ เม็ดทราย91 เม็ดนั้นข้าต้องการพวกมัน ผู้เฒ่าในที่สุดเผ่าพันธุ์ของข้าก็สามารถปราบมนุษย์คนนั้นได้ และตอนนี้เจ้าต้องการเพียงเอาสมบัติ1 ใน 3สมบัติไป เสียงฟ้าร้องสั่นสะเทือนกระแสพลังงานทั้งหมดดังก้องอยู่ที่ความสูง 90,000 กิโลเมตร ถ้าเจ้าไม่มอบมันข้าจะช่วยมนุษย์ ผู้เฒ่าผู้สง่างามนั้นไม่ได้ดูถูกรบกวนเลย ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขาหันไปทางพื้นที่อันกว้างใหญ่ เกือบจะเหมือนกับว่าเขาสามารถมองผ่านระยะไกลใดๆตรงไปที่หอคอยดวงดาวในสนามรบที่7 ผู้รับเลือกคนที่3เริ่มแล้ว ดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่สง่างามเป็นประกายด้วยความคาดหวัง หวังว่ามนุษย์ตัวน้อยจะประสบความสำเร็จ ไกลออกไปมหาเทพก็โหมกระหน่ำทำให้สายฟ้าฟาดลงมาอย่างแรงหลังจากนั้นลำแสงอันเจิดจรัส 91 ดวงพุ่งเข้าหาผู้เฒ่า อาจารย์เมื่องอตัวผู้นำเมืองพริมอลเคออสฉันจะไปก่อน คนแก่หัวเราะ เมื่อนั่งอยู่บนยอดหอคอยเขาก็กลายเป็นลำแสงในทันทีแม้แต่หอคอยก็หายไปจากพลังงานที่อยู่รอบตัวทันที